อ่าซอสพวายลองชิมจิ้มจิ้มกับผักค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโอ้โหของชอบป้าเพชรซี่เลยนะคะ คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นมาม่านะคะ เป็นมาม่าโอ้โหอลังการมากเลยนะคะ ช่วงที่ลุงคริสไม่อยู่นี่ป้าเพชรซี่ก็จะจัดอาหารที่เราอยากกินนะคะ คือลุงคริสเป็นคนไม่ชอบกินอ่ะเมนูมาม่าป้าเพชรซี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็โอเคปรุงก่อนนะคะ ผักของป้าเพชรซี่ก็จะมีนี่นะคะ ผักสลัดนะคะ แล้วก็ใบโหระพากะปินะคะ แล้วก็พริกไม่ได้จี่นะคะ แต่เป็นพริกโพนนี่แหละ ก็นี่ค่ะ หอมเจียว ใส่หอมเจียวนะคะ ไม่ใช่กระเทียมเจียวค่ะ วันนี้มาแบบหอมเจียวเลย แถวอีสานก็จะชอบกินหอมเจียวค่ะ เพราะว่าใส่ก๋วยจั๊บ นี่ค่ะ จับยวน น้ำส้มค่ะ ก็ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรนะคะ พอดีวันนี้หวยออกค่ะ ยุ่ง ไม่ใช่ยุ่งว่าป้าเพชรซี่อ่ะขายหวยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ยุ่งเพราะว่าเอ่อพอดีให้เอ่อเขานั่นมีมาอะไรนะทำสีให้พี่แดงนะคะ อันนี้แม่ป้าเพชรซี่คั่วใหม่เลยนะคะ หอมมากนะคะ แล้วก็จะลองใส่ค่ะ ไม่เคยสักทีนะ เห็นก็ใส่กันนะ ก็จะใส่มั่งนะคะ นี่ค่ะอ่าซอสพวาย <laughs> สีแสบว่าระบาดดิ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้จะจิ้มกับผักค่ะ ตายแล้ว ไม่เคยลองนะ จะกินได้ไหมเนี่ย ไม่เคยด้วย นี่ค่ะ เพื่อการนี้เลยนะคะ น่ารักเชียร์ <laughs> ตบตบปิงปองได้เลยนะคะ ก็โอเค อุ้ยตายแล้ว สิเป็นยังไงเนาะบาทนี่ ไม่เคยใส่ซอสพริกในก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ จะลองแต่ก็โจกเลยนะคะอ่าลูกชิ้นนี่ป้าเพชรซี่ก็ซื้อมาเพิ่มนะคะไอเนี่ยเขาคือเป็นเกาเหลาค่ะ ซื้อมาเป็นเกาเหลาเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะ แต่ไม่ได้กิน เพราะว่าเจอเมนูแจ่วกุ้งไปค่ะโหซัดแจ่วกุ้งก่อนเลย วันนี้ก็เลยมาจัดอันนี้ก็เลยจะดำหน่อยนะคะเพราะมันอยู่ในน้ำซุปนะคะ ส่วนอันนี้ก็ก็แบบซื้อมาเพิ่มค่ะ กลัวไม่อิ่มอุ้ยเป็นแต่แซ่บเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ เออ มันก็ไม่หวานนะเนาะ เออ ซอสพริกอันเนี้ย ป้าเพชรซี่เอาแบบเผ็ด มันจะมีแบบเนี่ยเขาเขียนว่าเผ็ดกำลังดี แล้วก็จะมีแบบเผ็ดหวาน อันนี้เอาแบบเผ็ดกำลังดี มันไม่มีเผ็ดกว่านี้ค่ะ คืออันนี้อ่ะเผ็ดแล้ว ลองชิม จิ้ม จิ้มกับผักค่ะ เออ ไม่หวานอะ อืม สูตรเผ็ดกำลังดีค่ะ แต่ก็เปรี้ยว มันเปรี้ยวเพราะอะไรวะเนี่ยซอสพริกอะ โอเคมานะคะ เดี๋ยวมากินไปด้วยกันนะคะ แฟนทางบ้าน กินไปนะคะ พูดไปนะคะ สำลักไป ไอไปนะคะ ก็มาค่ะ มากินด้วยกัน รู้สึกรสชาติยังไงเนี่ย โอ้หรือยัง ถ้าจะนัวอันนี้มันก็เค็มอะ กะปิอะ ทำไมกะปิตรงนี้ดำๆอะ อืม ดำๆมาลาขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะเพิ่งซื้อมา เออ ใครมาจิ้มอะไรเนี่ยค่ะ ดำๆอ่ะ อืม ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ ใส่ตรงนี้ไว้ก่อน มานะคะ ทีนี้มากินไปด้วยกันค่ะ อืม โอเค เอาเส้นก่อนแล้วกันหิว เมื่อคืนนี้ก็คุยกับลุงคริสอยู่ค่ะ สองห่อเลยนะคะเนี่ย ป้าเพชรซี่อ่ะ เอามาม่าต้มยำแต่ไม่ได้ใส่ผงเขานะคะ กลัวเค็มเกิน อืม อร่อยดี แกบอกหนาว หนาวกว่าตอนที่ไปกับป้าเพชรซี่ อืม คือช่วงนี้มัน มันหน้าหนาวก็ด้วยค่ะ คุยทางไลน์ค่ะ อันนี้ลูกชิ้นป้าเพชรซี่ซื้อมาเพิ่มนะเนี่ย จากโลตัส แต่อันนี้ลูกชิ้นจาก ทางร้านเขา อันนี้โอเคอยู่ แต่ไม่ค่อยว้าว อืม ของทางร้านอร่อยกว่า ไปอำเภอมาเมื่อกี้ค่ะ ไปซื้อหมูมาให้โซดา เพราะว่าช่วงนี้คุณหมอไม่ให้โซดากินไก่ โซดาเป็นเกา นางอยู่ในบ้านนะคะ พอออกมาแล้วนางชอบนอนเกียกค่ะ กลัวนางเป็นสิวอีก ก็เลยเอาไว้ในบ้านพอดีป้าไปซี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้ออาหารมาให้ด้วย กำลังต้มให้อยู่ค่ะ เป็นสันคอหมูสไลด์ สไลด์มาเรียบร้อย มันจะได้สุกง่ายๆ ก็อร่อยดีอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ จิ้มซอสพริก นางก็นอนดีดีค่ะ ก็ทุกเช้าจะเข้าไปเช็คพ่อ อุ๊ยแต่โซดานี้แบบว่าฉลาดมากเลยนะคะแฟนทางบ้าน พอเราเปิดประตูอย่างเงี้ยนางเข้าไปเช็ค เช็คในห้องน้ำ เช็ค เช็คที่ตรงตรงทำกาแฟเวลานางตื่น เพราะไอ้ที่พ่อเขากิจวัตรประจำวัน เออหมาตัวนี้ฉลาด ปาดใครตัดตัดอะไรอะดังจัง ตัดต้นไม้แน่เลย หรือมอเตอร์ไซค์อะดังมากเลยอะ อุ้ย แมงวันนี้ก็เยอะ แฟนทางบ้านบอกว่า <coughs> ทำไมไม่ไปนั่งกินข้างใน มันไม่เห็นวิวค่ะ มันก็มีแต่ปูน มันก็จะไม่ได้ยินแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติ เสียงนกก็เยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยป้าเปซี่เห็นไอ้อีกาตัวเบ้อเร่อเลย มาเกาะอยู่ตรงต้นจานมันจะมากินไหน มันมากินแมลงหรือเปล่าไม่รู้ตรงที่แบบเพราะว่าช่วงนี้ดอกจาน ปีนี้ดีนะคะ มีดอกจาน แต่มีอยู่นิดเดียว นี่ค่ะแฟนทางบ้านเห็นไหมคะ มีอยู่กิ่งเดียวค่ะ ตรงนู้นค่ะเห็นไหมคะ มีตรงใบอ่ะมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ใบค่ะ แฟนทางบ้าน เห็นไหมคะ มีแต่ใบ แต่อีตรงนั้นนะคะ มีอยู่กิ่งเดียวจริงๆค่ะ น่ะ มีอยู่กิ่งเดียว ทั้งต้นค่ะ มีอยู่กิ่งเดียวค่ะ ดอกจาน เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งก่อนนะคะ อีตรงต้นนู้นค่ะ ขึ้นใหม่ค่ะ ตรงตรงเล้าเป็ดอะค่ะ อันนี้ก็น้องเป็ดนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินแซบเท่าไหร่นะคะ โตกันแล้วค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีแต่รุ่นแบบกำลัง เห็นพี่แดงบอกกำลังลาบแซบเลยนะคะ รุ่นนี้ แต่เราเลี้ยงเขาไว้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะเหมือนห่านเลยค่ะ เหมือนห่านขาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นดอกจานต้นนี้ค่ะ อันนี้นะคะขนาดเป็นรุ่นๆนะคะเนี่ยมันก็ยังดอกไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรค่ะใบเยอะค่ะ แต่ลูกเอ่อดอกไม่ค่อยมีอุ๊ยแต่ก็ร่วงเยอะนะคะร่วงเยอะเหมือนกัน เออหรือมันมันอาจจะเป็นหน้านี้เขาหรือเปล่าโอ้ร่วงเยอะเลยค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะต้นนี้ต้นเป็นสาวนะคะเพิ่งจะออกปีที่แล้วเอง ปีนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ หรือว่ามันร่วงแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อันนี้ยังเป็นสาวรุ่นอยู่นะคะ ต้นดอกจานต้นนี้ เนี่ยค่ะไม่รู้มันปลิวมานะคะ หรือว่าน้องแทนเอาเบี้ยมาปลูกค่ะ เบี้ยของแม่เขานั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ สดาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่น่าจะออกแล้วแหละ มีอยู่กิ่งเดียวด้วยกิ่งฝั่งฝั่งบ้านนี้ไม่มีค่ะ ปีที่แล้วนี่ไม่มีเลยนะคะ แต่ปีนี้ยังยังมีอยู่ มันอยู่กิ่งเดียว แต่ต้นที่น้องแทนเอาไปปลูกฝั่งนู้นอะ ต้นน่ะมันขึ้นใหม่อะ อันนั้นน่ะมี แต่ก็ไม่เยอะค่ะ แต่ก่อนอีสานดอกจานเยอะๆ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะ ก็ฟันทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ แต่เนี้ยลูกมันนะคะ เมื่อก่อนมันเยอะใช่ไหมออกดอกเสร็จมันก็จะมีลูกใช่ไหมคะแล้วนี้มันปลิว อีกหน่อยคงจะสวยอะแถวแถวหน้าบ้านป้าเพชซี่เนี่ย น่าจะสองสามปีเนี่ยค่ะ น่าจะโอน ลูกโดดก่อน คนเยอะค่ะร้านนี้ อยู่ในตัวอำเภอนะคะเนี่ย เป็นทางผ่านค่ะ ใกล้ๆปั๊มอ่ะ เลยโลตัสมาหน่อยหนึ่ง เฉียงเฉียงอ่ะ ปั๊มปตทตรงข้ามกับโลตัส ที่อำเภอม่วงป้าเพชชี่ก็มีอยู่อำเภอเดียวนะเออมีโลตัสอยู่โลตัสเดียวนะคะ อำเภอไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ปั๊มน้ำมัน เจริญเจริญ ใหญ่ ตรงข้ามโลตัสเลยค่ะ ลูกชิ้นของทางร้านอร่อย อันนี้ก็หมูของเขานะ อร่อยดี ก็ไปลุ้นหวยกันค่ะสาวๆ ทีมงานป้าเพชชี่ อืมอยู่มุมนู้นนะคะ ไม่รู้สองตัวออกอะไร ทุกๆสองอาทิตย์เนาะก็ดีนะคะ มีเศรษฐีใหม่ ป้าเพชชี่จะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้อะ งวดละสามสี่ใบ เอาไว้ลุ้น เมื่อก่อนนี้เล่นใต้ดินนะคะ ทีเนี้ย เล่นเลขวิ่ง เคยนะคะ เคยเล่นเลขวิ่ง วิ่งเยอะ หลาย หลายปีแล้วล่ะก่อนเจอคุณคิดนะคะ วิ่ง วิ่งบนมันก็จะได้น้อยกว่าวิ่งล่างนะ เพราะว่าล่างมีสองตัว บนมันมีสามตัว ตอนวิ่งน้อยๆมันถูกนะคะ แต่พอเราวิ่งเยอะๆ ไม่ถูก ทีนี้พอเสียก็อยากเอาเงินคืน ก็เริ่มซื้อเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ก็ยิ่งจม จนเป็นหนี้ค่ะ เป็นหนี้เจ้ามือ จนเจ้ามือจะมาทำร้ายเราเลยอะ ก็ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นนะคะ ก็ต้องเอาทองที่เคยซื้อให้แม่ค่ะ ตอนเราทำงานได้ ไปขายใช้หนี้เขา หลังจากนั้นก็ปฏิญาณไว้เลยค่ะ ป้าไปจี้เข้าโบสถ์เลยนะคะ ไปปฏิญาณไว้เลยว่าจะไม่เล่นใต้ดิน หลังจากนั้นซื้อใต้ดินไม่เคยถูกเลยค่ะ ก็ยังซื้ออยู่นะคะ ช่วงแรกๆอะ ช่วงที่ปฏิญาณไว้อะ ตอนนี้ไม่เอาเลย เขาว่าเลขเด็ดๆอะไรมาก็ช่าง ป้าไปซี่ก็จะหาซื้อลอตเตอรี่เอา ไม่ไปเล่นใต้ดินแล้ว เพราะว่าเราปฏิญาณไว้ อย่างก็เคยถูกมากันหลายงวด พองวดไหนก็ตาม ป้าไปซี่ไปซื้อตามเขา ใต้ดินนะ เขาเจ๊ง เราก็เลยเออ เพราะเราปฏิญาณไว้หรือเปล่าไม่รู้ เราก็เลยไม่ซื้อใต้ดินกับเขา เราจะไปพานให้เขาไม่ถูกกัน ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย เข้ากันอยู่นะคะ ผักกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ผักจิ้มซอสพริกอะค่ะ เข้ากันอยู่ อย่ามองโดนหลอกค่ะ บ่นใหญ่เลย จะตามไปบ่นให้เขาอีก เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ น้องในหมู่บ้าน เขาเอาก้อยอะไรมา มาขายไม่รู้ แล้วเขาบอกนางว่าเป็นก้อยไอ้กระปอม หรือว่ากิ้งก่า ใส่มะขาม เอ้ยไม่ใช่ ใส่มะม่วงสับอะค่ะ เดี๋ยวมองแกก็อยากกินแกก็เลยซื้ออยู่สามถุง แกก็กินตอนเย็นนะคะ ทีนี้ตอนเช้ามาแกมาให้ทีมงานอยู่ ทีมงานบอกมันไม่ใช่กับ มันไม่ใช่กิ้งก่านะ หรือว่ากระปอมนะ มันเป็นปลา เป็นเนื้อปลา แกก็บอกเอ๊ะกระปอมมันไม่ใช่แบบนี้ แกโดนหลอก แกก็เลยบอก เอ่อ เดี๋ยววันนี้ถ้าถ้ามาอีกแกจะบ่นให้เลย <laughs> หลอกนาง โดนหลอกแบบนี้ไม่รู้จะถูกหวยหรือเปล่าเนี่ย หวยออกได้ยังนะ หวยออกยัง สองตัวออกอะไรอ่ะ บ่นกันว่าไม่มีโชค เดี๋ยวไปถามให้ก่อนนะคะ หวยออกอะไร
แม่ไม่เขากับปลาแดกหันซื้อเลขบ่ถือ
แม่หวยออกอะไรอ่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าเหรอ
หก หกสามสามหก ล่าง
ล่างหกสาม
เก้า เก้าห้า
ข้างบนเก้าห้า
ผู้ซื้อเก้าสี่
โอ้โหยังมองซื้อเก้าสี่
ย่ำอีหยังล่ะมันคือเป็นตะแสบกันหมด
โอ้ยยังมองบอกว่ายำอะไรยำอะไร มาม่าต้ม ใส่เกาเหลา มากินด้วยกันแม่ อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสียพอพรใช่ไหมหวยไม่ถูก
เออหนึ่งวันก็ได้
ซื้อเก้าสี่ออกเก้าห้า
เออ โอ้โห ตัวเดียวเองอะ
ขาดแต้มหนึ่ง
เก้าห้าเหรอ
เก่าน้ำว่าตั้งคือเต้าแมงมัน
อืม
ขาดไปหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
อือหือ แต้มเดียวเองอะ
พี่แดงซื้อสี่สี่ออกสี่สาม
อืม
คนหนึ่งเกินคนหนึ่งลงโอ้
เก้าห้า พี่แดงก็ไม่ไม่ถูก
พี่แดงสี่สี่ออกสี่สาม
อืม
วันนี้ออกเก้าห้าเก้าสี่
เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ไปต้มกินใช่ไหม
เก้าอาร์ตเหรอแม่นี่
เง่า
เก้าสี่สี่เก้าเสียดายดิ
ที่เห็นสู่
อือฮึ หนูซื้อใหม่มาต้มแล้ว ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ป้าเพรชชี่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย